ครับผมสวัสดีครับพบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับเนาะ นี่ก็คร่าวๆแบบไฟบ้านของเขาครับแบบจริงผมจะไม่เห็น แบบจริงพอดีผมอยู่ที่บ้านไม่ได้เอามาด้วยเลยเป็นข้างล่างแบบคร่าวๆให้เขาดู ก็แนวทางการทำนะครับ นี่คือหน้างานจริงที่ผมได้ทำการฝากฝังท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้จะได้ทำการวางระบบท่อข้างบนนะฮะ มันมีทั้งหมดอยู่ สาม สองห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถง แอร์มีสามตัวน้ำอุ่นหนึ่งนะครับ ทำการวางระบบ ยังไงให้มันดูเรียบร้อยและเช็คง่ายนะครับเนาะไม่ละเกะละกะเหมือน ยายแมงมุมนะฮะ ก็ เดี๋ยวมาดูครับว่าผมจะวางระบบอะไรบางท่ออะไรยังไงเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ ครับ วันนี้ทั้งวันนะครับตอนเมื่อเช้าที่ก่อนที่ยังไม่มีท่อนะฮะ ตอนนี้ได้ทำวงจรท่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงกลางคืนเลยฮะเนาะ ก็เป็นแนวทางในการทำนะครับ เนาะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือส่วนข้างในห้องมืดหน่อยนึงนะฮะประมาณ พอดีเร่งให้เสร็จภายในวันเดียวนะครับเสร็จก็ประมาณเนี้ยเวลาประมาณกี่ทุ่มไม่รู้ นะฮะประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับประมาณ ก็ ในทางการทำครับตั้งบล็อกอะไร ฝากท่อก่อนฝ้าประมาณนี้ เนี่ยฮะ แนวทางการทำครับเกาะประกับเหล็กฝาผนัง นี่คือบล็อกใหญ่สุด จำรวมมีลงตรงนี้ การฝากท่อเก็บไปกับ เหล็กนะฮะประมาณนี้ไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับ อันนี้คือชุดดาวไร้ในห้องนอนนะฮะทำท่ออะไรเรียบร้อยแล้ว อาจจะมืดนิดนึงนะครับขออภัยด้วย นะฮะฝากอะไรเรียบร้อยฝากคือวงทีวีอะไรเรียบร้อย ก็ในทางการทำมันบอกว่าดีที่สุดนะครับ เนาะ ทุกอย่างเป็นแนวทางในการทำนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือตู้ใหญ่ นะครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ